I'm cutting my hair short. I'm cutting my hair short. 절대 헤어져서 아니야. 우는 것도 아니야. 예뻐서 하는 거야. I'm cutting my hair.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ไอติม Little Bit นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาสอนทำคุกกี้กันนะคะ ซึ่งคุกกี้อันนี้นะคะ เราจะให้ซานต้ากันค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปทำกันเลยค่ะ อ้อขอบอกนิดนึงนะคะว่าคุกกี้ตัวนี้นะคะ สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็ใครที่อยากทำคุกกี้นะคะ ให้กับคนพิเศษหรือว่าอยากให้ทำให้เพื่อนนะคะ หรือจะทานเองนะคะ ก็ดูคลิปนี้ไว้ให้ดีๆค่ะ แล้วก็กด play ไปเลยนะคะ ถึงซานต้า ผมเป็นเด็กดี ผมอยากได้ลูกหมาปลอผม อบคุกกี้ให้ด้วย โอเคค่ะ ซึ่งเราต้องใส่วัตถุดิบลงไป4อย่างนะคะ ซึ่งในครัวเราก็มีวัตถุดิบที่แสนที่จะดีนะคะ อยู่ในครัวของเราแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งวัตถุดิบแรกที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือแป้งนั่นเองนะคะ เอากำนั่นก็คือแป้งเองนะคะ ซึ่งแป้งอันนี้นะคะ เราสามารถทำจากแป้งได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลี แป้งเค้ก แป้งแพนเค้ก แป้งข้าวเจ้านะคะ หรือว่าจะเป็นแป้งพับของแม่ก็ได้นะคะ ก็อาจจะลำบากนิดหน่อยตรงที่ต้องไปแคะตัวแป้งออกมาจากตลับแม่นะคะ แล้วก็ต้องใช้ปริมาณที่เยอะหน่อย หรือว่าจะไม่ใช่ของแม่อาจจะเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ทำเป็นผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงเพศที่2นะคะ ก็สามารถได้เหมือนกันนะคะ แต่คงจะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าปริมาณแป้งพับมันค่อนข้างน้อยนะคะ โอเค ต่อไปก็เป็นชูการ์เองนะคะ ซึ่งตัวน้ำตาลนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความหวานให้กับตัวคุกกี้ของเรานะคะ ซึ่งเราจะใส่ลงไป1ถุงเลยนะคะ กลัวจะหวานไม่พอค่ะ อันที่3นะคะ เนื่องจากมันเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ไอก็เลยจะขอแนะนำให้ทุกคนใส่อันนี้ลงไปนะคะ เพราะเนื่องจากเป็นเทศกาลคริสต์มาส เราก็ต้องใส่อะไรที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสลงไปนะคะ ต่อมาวัตถุดิบสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบลับเลยทีเดียวนะคะ ไอแนะนำให้ทุกคนใส่กันนะคะ เป็นวัตถุดิบที่ไม่แพงแล้วก็หาไม่ยากเลยนะคะ ขายอยู่ตามเซเว่นทั่วไปนั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ อาหารแมวนั่นเองนะคะ ใส่ไปเลย เนื่องจากว่าอาหารแมวนะคะ มีคุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วน แล้วเราก็อยากให้ ซานต้านะคะ มีสุขภาพ อนามัยที่แข็งแรงนะคะ เราก็ควรที่จะใส่อาหารแมวลงไปนะคะ ซึ่งอาหารแมวนี้นะคะ ก็จะมีอาหารสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามินแร่ธาตุนะคะ มีครบเลยค่ะ แถมยัง สามารถ ทำให้ซานต้าเขาสมอง bright ขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะว่ากินปลาแล้วจะฉลาดนะคะ โอเคก็เอาไปอบเลยค่ะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นการทวนว่าเรา ใส่วัตถุดิบอะไรลงไปให้ซานต้าบ้างนะคะ ก็มีแป้ง มีแป้งนะคะ แล้วก็มี อาหารแมว มีน้ำตาล แล้วก็มีอันนี้นะคะ ซึ่งเราจะ ผสมมันเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็อบเป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะ โอเคนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะต้องรอให้ซานต้ามากินคุกกี้ของเรานั่นเองนะคะ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าซานต้าจะชอบ เราได้ ลูกหมาอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปิดไฟค่ะ โอเค เปิดไฟได้แล้วนะคะ คุกกี้หายไปแล้วค่ะ เราจะได้อะไรกันนะ อุ๊ย ตาย Sorry kid, but those cookies were really bad. You should give up cookie. ก็คือ คุกกี้ของเรามันแย่มากเลยนะคะ ทำไมซานต้าถึงเป็นคนแบบนี้ล่ะ ตาไม่ถึงเลย แต่ว่าไอก็ยังคงมั่นใจนะคะ ใน วัตถุดิบลับของไอนะคะ ซึ่งก็แนะนำให้ทุกคนนะคะ ไป หาซื้อแล้วลองมากินกันนะคะ อาจจะทานเล่นนะคะ หรือว่าเอาเป็นส่วนผสมของอาหารต่างๆได้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ